เดือนค่อนดวง ไม่สว่างนัก แต่ฝาหมดเมฆ สะอาด แสงอ่อนนวล กระทบคมดาบเป็นประกายวับ เสือโนนหัวเลาะกลั้นเกลือ ที่โนลีมันประกาศจะเสียบดาบทะลุอก เดี๋ยวจะไปรับสินบนที่อำเภอ ชะ อิโนลี สันดานมันเหมือนพ่อเหมือนพี่เสียทุกอย่าง ช่างไม่รู้เอาเสียเลย ว่ามือดาบผู้หญิงอย่างมัน จะหลางชีวิตเสือโนนนั้น ไม่ง่ายอย่างที่คิด แค่ขยับตัวหลบเพียงนิดเดียวก็ผลแล้ว สาวถวมสวยอย่างอิโนลีหรือ จะโจมฟันทันควันสำเร็จ ดาบสิบลาย หลอมไหวยังหักออกไปได้ เสือโนนคิดในใจ แล้วทำตามที่คิด พริบตาเดียว ไม่ทันที่โนลีจะขยับ ดาบก็หล่นลงผืน เพราะกายเจ้าเข้าไปอยู่ในอ้อมแขนของไอ้เสือโนนหนามอ้อม แล้วมันก็เรียกกำนันจูบที่แก้มเอาตามอำเภอใจ เฮ้ แก้มเอง หอมประหลาดจริงนะโนลี ปล่อยข้านะบอกให้ปล่อย ไม่แล้วข้าจะหลองขึ้นเดี๋ยวนี้ หลองเถอะโนลี เรียกไอ้พวกนั้นให้เล่นจากที่ประชุมลาน เร็วเท่าไหร่ยิ่งดี ข้าอยากให้มันมาเห็นหนองของข้าคนนี้รักพี่ชายมันเหลือหลาย ข้ากับเองเป็นพี่น้องกัน ถึงจะห่างกันทางปู่ย่าตาทวด รักของข้ากับเอง ก็ไม่มีอะไรกีดกั้นเป็นทำนบ เฮ้อ แก้มเองหอมเหมือนกลิ่นมะลิ ปากมันพูด จมูกมันก็ถือดื้อหอมที่คอพองของเจ้าอีก มันสูดดมใต้ติ่งหูเฮือกใหญ่ โนลีขนลุกชู่ และสันเผลอเขิมไป เพราะตั้งแต่แตกเหนือสาวมากระทั่งบัดนี้ กายของเจ้า ไม่เคยต้องมือชาย ประกอบกับรู้ความว่าที่หนังใบต้องไปอยู่ลิ้นฝาเป็นเล่ของพ่อกับพี่ชาย จะหาทางกำจัดเจ้าเสือกำพร้า สงสารที่ฝังอยู่ในหัวใจก็เริ่มเห็นอกเห็นใจมัน ปากคูจะเรียกพวกผองให้มาช่วย ส่วนใจของสาวกล้าโดนหนามอ้อมที่กลายมาเป็นสาวภูดินแดงนั้น ไม่กล้าจะทำดังคำพูด ถือดื้อของเจ้าโดนที่กอดรัดและเชยชมตามใจชอบ เจ้ากระเพียหัวใจ หมดแรงจะดิ้นรนผลักไส นึกแขนใจตัวเอง ที่เผลอคิดว่ามันคงรัก แต่เมื่อคิดถึงความพินาศชิบหายวายวอดของทรัพย์สิน เป็นเหยื่อของพระเพลิงเพราะฝีมือมัน และมันผูกสมัครลักใกล้ กับแม่สีทุ่งแสงล่าลูกกำนัน โนลีก็ปล่อยสะอื้น จนเจ้าคนที่กำลังกอดเชยชมกายอวบ หลองถามอย่างฉงน อะ โนลี เอ็งหลองไห้ เอ็งเขื่องข้าที่รักและกอดเอ็งหรือ กอดฟัดตามสบายเถอะ ถ้าเห็นข้าเป็นอีผู้หญิงต่ำๆและง่าย บ้านช่องทรัพย์สินของข้าก็พินาศ เพราะมือเสือหมดสิ้นแล้วจะเผาสาวข้าให้ชิบหายอีกก็เชิญเถอะ โนลีพูดเสียงสะอื้น สบหน้ากับฝ่ามือ เสือโนนหลากใจ ที่สาวมันถา แล้วก็ย้อนไปถึงวิบัติที่เกิดขึ้น เพราะถือแขนของเจ้าสามเกลอ ที่ลอบเข้าไปล้างแขนให้ไม่บอกกล่าว โนลีเข้าใจผิดตลอด ครั้นจะบอกความจริง ไอ้โยงไอ้โพและไอ้อาบ เป็นไม่ผลผิด จะต้องเท็จเอาตัวรอดไปกล่าวหนึ่งก่อน อื่นนะ ยกหมายก่อนเถอะโนลี เรื่องเผาเรือนเองข้าไม่รู้เรื่องเลย ข้าไม่ได้ทำ เป็นความจริงแท้ นั่งลงก่อนฟังข้าก่อน เจ้าทุ่งโนนน้ำอ้อม ประคองหนองสาวที่มันแซงลัก เพื่อหวังผลอื่นให้นั่งลง จับหน้าหันมาหาเดือน ส่องให้เห็นกันถนัด พูดเป็นกระซิบ ให้ได้ยินกันเพียงสองคน เสียงของเจ้าเสือกำผลาอ่อนโยน ชวนสงสาร ทุกข์ของพี่มีมากมายนัก พี่ไม่มีผิดอันใดเลย ก็กลายเป็นคนผิด เพราะไอ้นึกกะลุงเป็นคนก่อ และศัตรูของพี่ก็ก่อเหตุ ป้ายผิดมาให้พี่อีก พี่หนีจนไม่มีที่หนี เองเอาใจพี่ใส่ใจเองดูเถิด จริงละที่พี่แขนลุงนัก แต่ไม่เคยคิดจะเผาเรือนเองเลย พี่สาบานให้เองก็ได้ ถ้าไม่จริงแม่พระธรณีภูดินแดงนี่แหละ สู่พี่ไปเถอะ ตื้นนึกเรื่องของพ่อกับพี่นึกข้าไม่รู้ ที่รู้ก็เรื่องไอ้เสือโนนเผาหลังแขนพ่อข้า แล้วก็เผาโนนหนามอ้อมเป็นแสงคบส่องหาไอ้แสงล่า เดือนข้าชิบหายเป็นหนสอง ข้ากับเสือโนนจึงต้องเป็นศัตรูกันตลอดชีวิต ฮึกเหิมเป็นเสือกล้า ลักแสงล่าลูกกำนันหนึ่งแล้ว ยังจะลักข้าเป็นสองอีก นี่แหละน้ำใจของเสือที่ชาวบ้านลือกันนักว่าใจบุญ ตัวเองทุกเพื่อชาวบ้านจะได้สบาย ข้าไม่เห็นว่ามันจะจริง พี่ก็รักทั้งนั้นแหละ แสงล่ากับพี่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลย พี่กับพ่อของแสงล่าเชื่อคำยุของเจ้านึกพี่เอง จนจำตวนแสงล่า เมื่อเขาถูกจำตวนเพราะพี่แล้วจะให้เฉยเสียกันไรได้ พี่ตั้งใจจะขึ้นบ้านกำนันหักโซ่ปล่อยเป็นอิสระ และจะขอสัญญา ไม่ให้กำนันทันกับคนที่ไม่ผิดอย่างนั้นอีก ก็คบกันพาแสงล่าไปซ่อนทรมานอีก ไอ้โนนมันจะเฉยได้ยังไง ไม่เฉยทำอย่างอื่นหลางแขนใครจะไปว่าอะไร นี่เผาโนนหนามอ้อมเป็นป่าช้า ฝั่งพี่ก่อนโนลี กี่หนมาแล้วที่พี่ยอมให้คนพวกนี้กุมเหง แต่ไม่หมิ่นไอ้โนนถึงเพียงนี้ เออ ถ้าเองถือว่าพี่ผิด ก็ยอมรับ แต่ขอถามสักคำ ไอ้คนที่หมิ่นน้ำใจไอ้เสือโนนผิดไหมเล่า เป็นเจ้าแผ่นดินมาจากไหนจะให้คนอื่นเชื่อคำไปเสียทุกคำ ประกาศของข้าบอกแล้ว ใครจะท้าหรืออยากลองดีเป็นอันขาด พี่จะต้องทำตามคำที่ลั่นบายแล้ว เองก็เถอะ ถ้าถูกใครข่มเหง พี่ไอ้โนนนี่แหละ จะหักเข้าแก้ สองดาบพี่จะสับทุกคนที่ขวาง หรือจะลองเองกลับขึ้นเรือนนี่แหละ ลุงกับไอ้นึก เกิดรู้ว่าเองอยู่กับพี่ อย่าให้พี่หอมแก้มแก้เหนื่อย จับเองจำตวน โนลีเอ๋ย ใครที่ได้ทุกข์เพราะพี่แล้ว มือพี่นี่แหละจะช่วยให้เจ้าพ้นทุกข์ แล้วมันก็หอมแก้มเจ้าอีก โนลีอยากจะร้องไห้ ที่ใจของเจ้าเอง ไม่หลายพอจะเรียกคนอื่นให้มาช่วย จึงได้แต่ปัดป้องพอเป็นพิธี เพราะทุกข์ของมันนั้นเจ้าพอจะมองเห็นตลอดหมดทุกอย่าง และก็รู้นิสัยแท้บ้านลงจะเป็นศัตรูกันแล้ว เสือโนนไม่เคยถอยให้ใคร และที่มานี่คงจะดูลาดเลาเพื่อหักเอาภูดินแดงคืนเป็นแน่ เลื่อนและกระท่อมที่ปลูกขึ้นใหม่ จะเป็นศัตรูกับมันอีกคนหนึ่ง นิสัยป่า ไหนเลยจะฟังความใคร เจ้าไม่คิดว่า มันจะล่วงรู้เรื่องนางใบ้ยังไม่ตาย จึงคิดว่าหากเสือโนนรักเจ้าจริงดังปากพูด ก็อย่าให้ภูดินแดงกลายเป็นป่าช้าอีกเลย ให้คิดแก้หาทางอื่นซะเถิด แล้วพี่โนนมาที่นี่ต้องการจะมาแกล้งลักข้าเพื่อทำลายข้าหรือ มือยันหน้ามันไหวมาให้หอมแก้มเป็นที่สนุก ใจหนึ่งข้ามาเพราะคิดถึงเองนัก เองต้องพลอยเดือดร้อนเพราะพี่กับพ่อ จนใจพี่นักไม่อยากจะทำเลย ให้คนอื่นพลอยเดือดร้อนด้วยนะ นอกจากจำเป็น และอีกใจหนึ่งล่ะ มาเพื่อเอาคบแย่ชายคาเรือนพวกโนนหนามอ้อม ที่มาเอาภูดินแดงของพี่เป็นเรือนตายอย่างนั้นหรือ เรื่องนั้นพี่ยังไม่คิด ใจหนึ่งอีกอย่างหนึ่งของพี่ที่มาที่นี่ ขอให้เองตอบตามตรงเถอะ พี่ได้ข่าวว่าเองรับอีใบมาจากหลินฝา พี่อยากพบอีใบและจะพาไปอยู่ที่อื่น อีใบอยู่ไหน โนดีใจหาย ผิดคาด ที่เจ้าคิดอยากจะบอกตามจริง แต่เวลานี้ นางใบอยู่ในความดูแลของพ่อกับเจ้านึกพี่ชาย ห้ามขาดไม่ให้เจ้ายุ่งเกี่ยวด้วย ถ้ามันรู้ความจริงในพริบตานี่แหละ เลื่อนและกระท่อมสร้างขึ้นใหม่ จะพินาศสิ้น เจ้าจึงตอบอึกอัก พี่โนนจะหาความข้าอีกหรือ บะ โนลีแม่คุณของอีโนน ถามอะไรอย่างนั้น พี่นะไปหลินฝามา ไปตามอีแสงล่าข้ารู้แล้วไม่ต้องบอกหรอก และเรื่องนี้แหละที่ข้าไม่เชื่อคำบอกรัก แต่ใจข้ามันชั่วปล่อยให้คนเขาไม่รักกอดจูบ ยังไม่ทันที่โนลีจะพูดจบ เสียงเอะอะก็ลอยลมมา พร้อมกระแสงคบสว่างเป็นทิวอ้อมโขงเนินมา พร้อมมีดดาบครบคน และอีกโขงเดียวก็จะถึงตรงที่โนลีกับเสือโนนนั่งอยู่ ไหนมึงว่ามันอยู่ตรงไหนอีกไกลไหม แน่หรือที่โนลีลูกกูมันอยู่ด้วย เสียงตานำลอยลมมาก่อนจะทันเห็นตัว โนลีกลัวจนตัวสั่น หันเข้าเกาะไหล่เจ้าโนน ที่มีความผิดติดตัวเป็นเสือ ผลักให้รีบหลบไปเสียก่อน กลับไปเสียเถอะพี่นน กลับไปเสียเขาเห็นฉันกับพี่อยู่ด้วยกันแล้ว ดีแล้วพี่อยากให้มันเห็น แหมเอ็งพูดพี่พูดฉันเหมือนเมื่อก่อน ชื่นใจพี่นัก อยู่กับพี่ที่นี่แหละ คอยดู ใครมันจะทำอะไรเอ็ง พี่จะสับมันเป็นสองท่อนทุกคน ดาบคู่เอาชัยมาแล้วหลายบาง แค่นี้มันไม่พอมือพี่หรอก เสือโดนหัวเราะ เห็นเป็นเรื่องสนุก โธ่ สงสารฉันเถอะ อย่าให้เขาเห็นพี่เลย ข้าไม่ผลผิดหลังลายเป็นแสงล่าอีกคนแน่ เออ ให้มันลายต่อหน้าไอ้โนน ไม่ถึงยี่สิบเลยโนลี เอ็งจำได้ไหมวันนั้น วันที่พี่กลับกระท่อม ไปพบผีอีใบคนของตานำพ่อเอง ยกเข้าหลอมกี่สิบที มันได้แผลเป็นมิ่งขวัญ เสียงมันเหี้ยมดุ ดาบแรก ปลาดออกมาอยู่ในมือ กลับไปก่อนคราวนี้กลับไปก่อน เรื่องอีใบฉันพากลับมาเอง ยังอยู่ในเรือน พ่อไม่ให้ไปไหนเดี๋ยวฉันจะพาไปพบพี่โนนหรอก โนลี ตัวสัน เสียงสัน เอออีโนลี ชีวิตอีใบคือชีวิตข้า รู้แล้วฉันรู้แล้ว แต่วันนี้ฉันขอพี่โนน กราบละอย่าให้พ่อกับพี่นึกมาเห็นฉันอยู่กับพี่เลย ไม่แล้วชื่อเสียงของฉันปนปี้ แล้วเรื่องหลายอาจจะเกิดกับอีใบ ขอให้เชื่อฉัน โนลี กราบลงที่หัวเข่าของเสือ ที่นั่งชันขึ้น คบไฟเคลื่อนใกล้เข้ามาอีก แต่เจ้าคนนำทาง ก็ชี้บอก ได้ยินมาถึงเสือโดน แซงขู่ให้โนลีกลัว จนสมใจ แล้วก็เก็บดาบเข้าฝัก กล่าวกำชับเอากับโนลี เออ เอ็งจะให้พี่เชื่อก็เชื่อเถอะ แต่เรื่องอีใบล่ะ เอ็งจะพาไปพบข้าที่ไหน ตรงห้วยคดฟากเขาด้านโน้น พรุ่งนี้เที่ยงพี่ไปรออยู่เถอะ โนลีรีบให้สัญญา อย่าเท็จนะ ถ้าเท็จ ภูดินแดงของข้าจะเป็นป่าช้าอีก ไว้ใจ ฉันไม่เท็จกับพี่โนนหรอก เพราะฉันเชื่อแล้วพี่โนนบริสุทธิ์ แต่คนอื่นเขาไม่เชื่อ เขาเชื่ออย่างเดียวข้าเป็นโจร เอ็งจำไว้ เพราะฉะนั้นเอ็งอย่าลิเท็จเหมือนคนอื่น ฉันสัญญาแล้วต้องเป็นสัญญา อย่าโยกโยอยู่เลย ฉันจะเสียหายเหมือนแสงล่า ฮะ แสงล่าเสียหายยังไง เป็นเมียเสือโนนนะสิ เขาลือกันตั้งแต่โนนหนามอ้อมถึงภูดินแดง และเอ็งไม่เชื่อหรือ ถ้าเชื่อ ฉันจะให้พี่กอดจูบหรือ รีบไปเถอะ ถ้ารักฉันต้องเห็นแก่หน้าฉัน เสือกำพลาหัวเราะเสียงพิกล มันหลังคอเจ้าโนลีเข้ามา และยืนหน้าหอมแก้ม บอกว่าชื่นใจ แล้วเพ่นหายเข้าไปในที่มืด ซึ่งเต็มไปด้วยละเมาะไม้ โนลีถอนใจ ลุกขึ้นขวาดาบ เดินแอบแฝงความมืด ลัดออกหลังเนิน กลับไปยังเรือน ไม่รอให้ชาวภูดินแดงที่อพยพไปใหม่พบหน้า พอถึงเรือนก็เข้าห้อง ทิ้งตัวลงนอน หูคอยสดับฟังเสียงเบื้องนอก ใจเลยถึกเต้นเหมือนจะโลดออกนอกเหนือ ใจถังเต้นและคิดติดตามเสือโนนผู้ลูกพี่ ของอาผู้หาชีวิตไม่แล้ว เจ้าฉงนใจตัวเอง ที่ปลงใจรักมันเอาง่ายๆลืมอาฆาตแต่หนหลังเสียสิ้น คิดทบไปทวนมา เจ้าก็บอกตัวเองว่าเกลี้ยวกล่อมของเจ้านึก พี่ชายนั่นเองเป็นต้นเหตุ เจ้านึกโกรธจนตัวสั่น ที่เจ้าพานางใบ้กลับมา เองจะทำให้ข้าชิบหายแล้ว ไม่คิดว่าเป็นหนองข้าสับเองยับเชียวนะจะบอกให้ นึกผู้พี่เอะอะ แล้วก็ตอบไม่ได้ ทำไมจะชิบหาย และตอบไม่ได้อีก เมื่อเจ้าถาม เรื่องพานางใบ้ไปอยู่หลินฝา พ่อก็อีกคน ช่วยพี่นึกเล่นงานเจ้า เจ้าจึงเดาเอาตามเหตุที่เกิดขึ้นในหนหลัง จะต้องมีอะไรแฝงอยู่เบื้องหลังการตายและการอยู่ของหนังใบ้แน่ และเบื้องหลังที่เจ้าเห็น คือเรื่องที่พ่อและพี่นึก ประกาศเรื่องเจ้าโนนเป็นเสือ และเป็นคนฆ่านางใบ้น้องสาว โนลีเชื่อเป็นมั่นเป็นเหมาะ ว่าถ้าเจ้าโนนเป็นคนผิดแล้ว คงจะไม่กล้ามาลักเจ้า และชี้ผิดชี้ถูกของตัวเอง แล้วดังใบ้ ที่เจ้าเดาจากมือ พูดแทนปากพอจะจับใจความได้ ว่าพี่ชายของเจ้าเองเป็นตัวการ ใจของเจ้าที่เคยเครียดแขนชิงชัง เปลี่ยนเป็นสงสาร ความนิยมในเชิงนักเลงกล้าไม่เกรงใคร ใจรักของเจ้าที่มีอยู่ก่อนแล้ว ลงใจรักมัน เมื่อถูกโหมรักดังพายุ เจ้าเชื่อไปอีก ถึงเรื่องลือเชิงฉูของเจ้าพี่ชายกระแสงล่า ลูกกำนันสิงห์ ตามคำบอกเล่าของมัน เป็นการใส่ความของเจ้านึกกับเจ้าแสน ที่ต้องการกำจัดไอ้เสือกำพร้า ใจยุติธรรมของมันแถทีเดียว ที่ยุหนามใจให้เหี้ยมหาญ โหมพวก เขาย่ำโดนน้ำอ้อม ฝากฝีมือเสือกล้า เสียงอึ่งขึ้นทางลานที่ประชุมกินเหล้า ทุ่มเถียงกันเรื่องเสือโนนกับเจ้า ว่าเจ้าคนเห็นคงจะตาฝาดไปเป็นแน่ เจ้าคนเห็นก็ยืนยันเป็นมั่นเป็นเหมาะ เป็นที่ของเจ้าจะกลบเกลื่อนพิรุธ จึงลุกตึงตังออกจากห้อง แล่นออกชานตะโกนเกลี้ยวกล่อม ดวกหูชิบหายเลย แดกเหล้าก็กัดกั้นเหมือนหมา ไม่รู้คนเหนื่อยงานจะได้พักผ่อน ช่างไม่มีความคิดกันเสียบ้างเลย ดึกดื่นป่านนี้ก็ไม่หลับไม่นอน สบายจริงเบ้ยงานการไม่ทำ กลางวันนอนกลางคืนยัดเหล้า ไปเว้ยไปยัดที่อื่นที่นี่คนจะหลับจะนอน ตะลึงไปตามกัน อะไรกันวะ ก่อนจะออกตามหาก็ดูแล้ว บนเรือน ไม่มีแม่โนลีแน่ แล้วนี่อะไร แม่ออกมาเท้าเอว ด่าไม่ไหวหน้า ออกจะเกินไปเสียแล้ว เอ็งไปไหนมาโนลี เจ้านึกพี่ชายถาม เออถามแปลก ข้าก็อยู่บนเรือนนะสิ ข้าไม่ใช่นักเลงเล่านี่จะได้เที่ยวกินเที่ยวดื่มวิวาทหนวกหูชาวบ้าน นี่เหรอมาอยู่ภูดินแดงเพื่อจะทำกิน อยากจะหัวเราะ จะพากันมาจมน้ำเหล้าตายน่ะไม่ว่า ไม่ได้เมาอะไรกันนักหนาหรอกโนลี ที่เอะอะนี่นะ เพราะมีคนเห็นไอ้โนนกับเองอยู่ด้วยกันหรอก เจ้าแสนสอดขึ้น อ๋อ นี่ หาเรื่องใครไม่ได้เลยมาลงที่ฉันสิ เปล่าหรอกโนลีอย่าเพิ่งเข้าใจผิด พี่ก็นึกตกใจ นึกว่าเป็นจริง ตามที่ค้นดู เมื่อไม่พบจึงกลับมาถามมันอีก ยังไม่มีใครว่าโนลีเป็นคนประพฤติเสียหาย ไหน คนไหนลูกอีช่างเห็น ข้าอยากจะดูหน้ามัน นั่นเจ้านั่น อ้าว เราไปไหนแล้ว แสนชี้มือค้าง และพูดว่า เมื่อกี้ยังเห็นอยู่นี่นา เฮ้ย ไอ้บัวหายไปไหน มึงมาพูดกับแม่โนลีเขาหน่อยสิ ต่างมองกันทั่วลาน ไม่เห็นตัวเจ้าบัว เป็นขณะที่ตานำกลับมาถึงเรือน เห็นลูกสาวยืนเป็นสง่าบนชาน ก็สอบถามเรื่องราว สาวกล้าแม่โนลี กระดาเฉียดกระทบไปทั่วทุกคน พ่อเลื่อนตานำ เลยไล่ชาวโนนหนามอ้อมและหลินฝาที่อพยพมาด้วยกัน ให้กลับเรือนเสียทุกคน เจ้านึกกับเจ้าแสนตัวการจะตั้งต้นเป็นนักเลงภูดินแดง พาพวกแยกไปเสีย เรื่องจึงสงบ ตะวันสาย แดดกล้าขึ้นทุกขณะ แล้วบดมืดด้วยเมฆหนา มาจากทางทิศตะวันตกลมฮือตามมาอีก เมฆก็กระจายกลุ่มภูดินแดงหวายสิ้น เป็นอย่างนี้เสมอ ในภูดินแดง แผ่นที่ดินดำหนามดี อุดมสมบูรณ์ แต่ฝ่ามืดบัดนี้ เหมือนจะบอกเหตุหลาย สาวแม่แสงล่าใจคอเหี่ยว กลุ่มสารพัดกลุ่ม เพราะข่าวจากหลินฝาฉูลัก มันพลิกแผ่นดินหา และเมื่อคืนเจ้าแสนพี่ชาย ก็พูดเข้าหูอีก ผู้ดินแดนจะกลายเป็นโนนหนามอ้อมอีกแห่ง ด้วยเสือโนน ยกพวกเหยียบภูดินแดงแล้ว และมีคนเห็นกันอยู่เพียงสองคนกับแม่โนลี เจ้าเสือผัวคืนเดียวของเจ้า จะเป็นเสือสองใจไปแล้วหรือ หรืออาจจะเป็นสามใจตามคำบอกเล่าชาวหลินฝา เรื่องอีสวยที่มันสวยสมชื่อ ฝากเหนือฝากตัวเป็นเสือสาว ใครตามไปร่วมปล้นทุกแห่ง เคียงคู่เสือโนนเสมือนเงาตามตัว พวกบ้านหลินฝาบอกเป็นเสียงเดียวกัน ว่าอีกคนสวยมันสวยสมชื่อ มันกลากเข้าหาเสือโนน ยืนชิดจนกาย ขอสัญญาเสือให้กลับคืนไปรับ และเจ้าทุ่งโนนหนามอ้อมและภูดินแดง ก็ให้สัญญาอย่างยิ้มแย้มเป็นอันดี แถมยังประกาศว่าหลินฝาจะผลพินาศเพราะอีสวย เจ้าเดินกลุ่มมาคนเดียว ตั้งใจจะไปพบโนลี ถามเรื่องเมื่อคืนให้แจ้งใจตัวเอง เพราะตั้งแต่ถูกคุมตัวมาจากหลินฝา แล้วพบหน้าโนลีเพียงหนสองหน ไม่ได้พูดอะไรกัน แล้วเรื่องอีใบหนองเสือโนนอีก ที่ว่ามันยังไม่ตายนั้นจริงเท็จเป็นอย่างไร ถามเจ้าแสนพี่ชาย ก็บายเบียงต่อไปเป็นอื่น เอาเป็นที่แน่ไม่ได้ อย่าสนใจเลยเรื่องคนอื่น สนใจเรื่องของเองเถอะ อย่าก้าวไปไหนผลเลือน จะเกิดเรื่องไม่งามขายหน้าชาวภูดินแดง พูดกับพี่ชายไม่กี่คำ ก็มีเรื่องทะเลาะวิวาทกัน ทั้งพ่อก็เข้าข้างพี่ชาย และด่ากระทบ เรื่องที่เจ้าคบเสือสาง จะสร้างความเดือดร้อนและเสื่อมเสียแก่วงบ้านม่านเครือ เจ้าจึงไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใคร เห็นอยู่แต่โดลี พอจะพูดกันหลู่เรื่องบ้าง แม้จะนึกหมองใจอยู่ ที่แม่เพื่อน ทำตัวไม่เหมือนก่อน ก็ยังดีกว่าหันไปพูดกับชาวบ้านในละแวกเดียวกัน ซึ่งพากันเคือง ตั้งแต่โนนน้ำอ้อมถูกเผา ชาวบ้านโทษเจ้าคนเดียว เป็นต้นเหตุให้เกิดชิบหาย ถึงบ้านแตกแสลกขาด ทุกข์ยากกันทั่วหน้า บัดนี้ทั้งพ่อและพี่ชาย พากันไปตรวจที่ทางจะทำมาหากิน กว่าจะกลับ ก็คงเลยเที่ยง เราต้องพูดตกลงกับผู้ใหญ่เข็ม ที่ไม่ค่อยจะพอใจนัก ต่อผู้อพยพมาทำมาหากินใหม่ ผู้ใหญ่เข็มบอกว่า ชาวหลินฝาและโดนหนามอ้อม จะมาแย่งที่ทำกินคนภูดินแดงน่ะไม่ว่า แต่ข่าวเรื่องการแสดงนักเลงของคนมาใหม่ เหมือนไม่เกรงกันเลย คนภูดินแดงจะไม่ยอม มิหนำอย่างพูดกระทบ ว่าแผ่นดินที่ตานำพาเพื่อนบ้านเข้ามาอาศัยจะทำกิน เป็นที่ของเสือโนนรับมรดกจากพ่อ ผู้ใหญ่เข็มไม่ยอมรับรู้เรื่องสัญญาเงินกู้ ปัดไป ว่าเป็นเรื่องของตุลาการจะสั่ง ใครจะมาตั้นตนเองเป็นตุลาการไม่ได้ แสงล่าคิดเพลิน จนเดินลงเนิน จะขึ้นเนินไปอีกแห่งหนึ่ง ก่อนจะลงลาดไปสู่เรือนตานำ ก็พบสาวหนึ่งต้อนวัวควายเพียงสี่ตัว จะข้ามเนินตรงหน้าใกล้ๆจะเดินผ่านไปเฉยๆก็ได้ยินเสียงหลองแบะๆจึงมองเต็มตา บัดเดี๋ยวนั้นแสงล่าก็ร้องเต็มเสียง อีใบ สาวผู้เขาหน้าเหมือนเสือโนนถลันเข้าหา และกอดรัด คนที่มันลักหนามใจมานานแล้ว ยิ้มถังน้ำตาที่ไหลพลากแก้ม ใบเอ๋ย เอ็งยังไม่ตายแน่หรือ หรือข้าตาฝาดไปหรือเปล่า แสงล่ากอดตอบอีใบ แล้วคลายแขนออกจับไหล่ นางคนอาภัพจ้องหน้าไม่วางตา น้ำตาเจ้าคลอตามนางใบ เพราะนึกเวทนามันนัก อีใบพูดแบะๆและทำมือประกอบ อ๋อยังไม่ตาย เป็นอีใบที่ยังนึกถึงข้าอยู่ แต่ไปไหนไม่ได้เพราะมีคนคุมอยู่หรือ แสงล่าแปลความตามมือ และมองตามมือชี้ ก็พบคนยืนสะพายปืนอยู่ตรงเนินสูง และมองลงมาอย่างที่สองคนยืนพูดกันอยู่ หนังใบเล่าตามประสาใบไปอีก ถึงเรื่องที่เกิดขึ้นกับมัน แล้วมันก็ย้อนถามถึงเจ้าโนนพี่ชายที่กลายเป็นเสือ แสงหน้าพยักหน้ารับรู้ แล้วตอบ เพราะเข้าใจภาษาใบ้ตลอด ข้าไม่รู้เลยว่าเขาไปไหน ตั้งแต่คืนโนนน้ำอ้อมเป็นทะเลเพลิงแล้ว ข้าไม่เคยพบหน้า และไม่ได้ข่าว เพิ่งจะได้ข่าวเมื่อคืนนี้แหละ มีคนเห็นเสือโดนอยู่กับโนลีลำพังสองต่อสอง แต่เขาขนกันแล้วไม่พบ เท็จจริงยังไงถามโนลีดูเถอะ นี่ข้าก็กำลังจะไปหาโนลี ไปกันกับข้าไหมล่ะ เกือบจะสิ้นเสียงถาม และนางใบ้ยังไม่ทันจะตอบ สาวกล้าแม่โนลี ก็เดินขึ้นมาหาแสงล่า ซึ่งเหลือบเห็นก่อนก็สะกิดบอก โดน แม่โนลีมาแล้วข้าจะถามเอง ถ้าจริง แม่โนลีคงไม่ปิดหรอก เขาก็บอกเองแล้วไม่ใช่หรือ เรื่องอยากให้เองพบพี่ชายนะ นางใบ้พยักหน้ารับ แล้วหันไปโบกมือให้โนลีหลูที่เจ้าอยู่ ยิ้มยินดีส่งไปต้อนรับแต่ไกล แสงล่าพลอยยิ้มไปกับนางคนอาภัพด้วย จบตอนที่ สิบหก แล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ